สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมกับรายการ Epic Gamer นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง Mod IronMan ของ GTA SAN นะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะไปโหลดลิงก์ผมมาก่อนนะครับ เอ้ยของลิงก์ของคุณของเครดิตอะเดี๋ยวผมให้เครดิตไปด้วยนะ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่แอป ซักเอซักเคเบอร์นะครับผมกดเข้ามานะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมโหลดไหนๆก็เข้าตรงนั้นนะครับ ของผม UC Download นะ มันก็จะเป็น 2 ไฟล์ตัวนี้นะ เอ้ย3นะ นี่ก็จะเป็น APK นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Mod IronMan นะครับ อันนี้ก็ตัว Data นะ ให้ผู้ชมกดแตกไฟล์ APK มาก่อนนะครับ กดมันมีครับ แล้วกดอันนี้หรืออันนี้ก็ได้ แต่ผมเป็นอันที่2นะ แล้วก็รอครับผม โอเคครับ ก็แตกไฟล์เสร็จมันก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะ ก็จะเป็น Rockstar ในนี้นะครับ ให้กดเข้ามา2ทีก่อน หรือไม่ก็ทำทีเดียวเลยก็ได้นะ แล้วก็กดแตกไฟล์ของอันนี้รอก็ได้นะ โอเคนะครับ แตกไฟล์อันนี้ก็ Rockstar นี่ก็เขียนว่า Random Game นะครับ ก็ชื่อช่องพี่แกนะ แต่ปัจจุบันน่าจะเป็น MMM TV นะครับ ผมก็ไปโหลดของแกมานะ โอเค ให้กดอันนี้เข้าไปนะ แล้วกดมาเลยครับ TechDB นะครับ แล้วก็ GTA 3 มันจะมี3ตัวนี้ครับ ต้องเปลี่ยน GPU ตามรุ่นนะครับ ของใครเป็น Mali ก็เป็น ETC ใช่ไหมวะ เนี่ย เข้ามาตรงนี้มันก็จะมี อันนี้ก็น่าจะเป็นของ Adreno นะ ของ Mali น่าจะเป็นมันจะมีอยู่ในไหนวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็รอดูเอานะ ก็ให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมันแตกไฟล์เสร็จแล้วล่ะ มี2อันเฉยโอเคนะ ให้ท่านผู้ชมเลยกดเข้าไปในนี้นะ กดเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ 3ตัวนี้นะครับ 3ตัวนี้ก็กดเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึง แล้วก็ในนี้ก็เปลี่ยน3ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ TechDB เอ้ยทุย แล้วก็ Tech ก็เปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนเปลี่ยนเสร็จก็แล้วกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งก็แล้วกัน ให้กดมาตรงนี้ครับ แล้วก็ลบตรงนี้ออกนะ เขียน PVR นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก PVR นะ อันนี้ CPU ผมนะ สำหรับคนที่ <laughs> ผมจะพูดเลย สำหรับคนที่อยากรู้ GPU ของตัวเองนะครับ ก็ให้โหลดแอป CPU Z มานะ แล้วดูนะครับว่าเป็นของตัวอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาเละกับ Adreno นะ ก็อันนี้เป็น Power VR นะครับ โอเคนะ เนี่ยผมก็เปลี่ยนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสักครู่นึงนะ คลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับ โอเคครับ ผมก็เปลี่ยนครบ 3 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนของไอ้เนี่ย Mod IronMan นะ กดเข้ามา TechDB นะ แล้วก็เนี่ย GTA 3 นะ ก็เปลี่ยนจากไอ้ตัวนี้นะครับ เป็น GPU ของท่านเหมือนเดิมนะครับผม กดลบ PVR แล้วก็เขียน PVT ทำไมเนี่ย เราต้องดูดีๆนะ ถ้าเองเขียนผิดตัวเดียวมันก็เข้าไม่ได้ มันก็จะเด้งนะ PVR นะ แล้วก็อย่าลบเกิน 3 ตัวด้วยนะครับ ก็ถ้าเผลอลบจุดออกก็เติมใหม่ได้นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ Copy ไฟล์ตัวนี้เข้าไปเลยก็แล้วกันนะ เข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็กดวางเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรก็ลบไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้เราลงซับทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือกด Copy ของไฟล์ Mod IronMan อะ แล้วก็มาวางของตัวเกม GTA กดติดตั้งเลยนะครับผม Open นะ ติดตั้งเลยครับ โอเคนะ พอเสร็จให้เรากด Copy เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดู เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ กดเข้ามานะครับ กด แล้วก็กดคัดนะครับ กดมาตรงนี้ครับ นี่ device memory อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็กด Android Data นะครับ กดวางเลยครับ เสร็จที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้สมจริงขึ้นโดยการลงตึก Stark Tower นะ วิธีลงก็ดูตามผมเลย ใครอยากได้ก็ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับ กดนี้นะ แล้วเขียนรหัสว่า อำเภอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้ อำเภอ NE หรือเปล่าวะ NE หรือ RE เดี๋ยวถ้ามันจะมี RE หรือ NE นี่แหละที่ผมจำผิด First to East Base นะครับ ตรงนี้เป็นตัว E ลืมนะ รหัสถูกเฉยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีลงนะ กดนี้แล้วกดคัดนะครับ มาตรงที่ device memory กด data เข้าเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ กดเข้ามาเหมือนเดิม อันนี้ไม่น่าต้องเปลี่ยน CPU มั้งนะ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เล่นได้นะ อันนี้ก็คือ texture ของตึกนะ ให้เรามี2แอปนี้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ ไอตัวเนี้ย GTA MG2 แล้วก็ TXD2 นะ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ Open IMG นะ แล้วกดที่ Android Data นะครับ แล้วก็มาที่ com.rockstar game ตัวนี้นะ ไฟล์ texdb นะครับ GTA 3.img นะครับ กดตรงนี้ กด add file ตรงนี้นะฮะ แล้วกดข้างบนนี้ครับ แล้วกดไปที่ SD card นะครับผม แล้วกดมาที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับ Star Cover Adventure เนี่ยนะ แล้วก็เอามาตรงนี้ครับ ตัว text ไม่ใช่ ตัวนี้นะ กดเอามา2อันเลย จะมีโคกับ DFF นะครับ กด select ไปนะ พอเสร็จนะครับ ให้มาตรงแอปนี้ TXD2 นะครับ ให้กดมาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเริ่มแต่ต้นเลยนะฮะ แล้วก็กดมาตรงนี้ Android Data นะฮะ เลื่อนหา com.rockstar game นะครับ ไฟล์ แล้วก็ TextDB GTA 3 ติ๊กถูกกด select นะครับ แล้วก็กดตรงรูปบวกนี้ แล้วก็ from อะไรเนี่ย ตัวนี้แหละข้างบนนะ กดอันที่2นะครับ แล้วก็กดก๊อปทั้งหมด อ๋อ เดี๋ยวเริ่มแต่แรกเลยนะ ก็ให้เข้ามาในนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วกด copy ทั้งหมดนะ เลือกทั้งหมด กดติ๊กถูกครับผม อันนี้นะครับ over อะไรเนี่ย แล้วก็ปิดนี้ไปนะครับ โอเค แล้วกดโอเคเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมมาตัดคลิปนั้นนี่นานแป๊บหนึ่งนะ มันนานอยู่นะครับ โอเค ตัดคลิปนะครับ เสร็จที่พอเสร็จนะครับ มันก็จะโหลดเนี่ย มันก็มีอะไรขึ้นมากดโอเคครับ กดออก กด yes เลยครับ กดออกเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ เดี๋ยวเรากดรีบรีบนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม สอนการลง ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ขออภัยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันก่อนเลยนะ ทำให้ภาพมันดูแบบกากสุดๆไปเลยนะครับผม ไม่ต้องเปิดเลยทั้งนั้นแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ นี่ถือคาตานะออกบ้าน <laughs> ดาบสมุไรหรือคาตานะช่างมันนะ มันเหมือนกันครับผม วิธีเสกชุดก็กดเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดเนี่ย ไออันแรกเลย กด power นะครับ เอาเป็น war machine ก็แล้วกันนะ ส่วนอาวุธนะครับก็จะมีเป็นไอ้นี้นะครับผมปืน อันนี้ก็เป็น missile นะ ส่วน L2 ก็เป็นเลเซอร์หน้าอกนะครับ เดี๋ยวให้ดู โอเค อันนี้ L2 ก็เป็นนี่ เอ้ย พูดผิด อันนี้เป็น R2 R1 นะ แล้วก็ L2 L1 ก็บินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนไปทางไหนวะ อ๋อ บินลง เดี๋ยวผมกำลังไปตึกมาเวลอันนั้นนะ นี่มาถึงแล้วตึกสตาร์คทาวเวอร์ เดี๋ยวเราบินขึ้นไปเลยนะ ฟังเสียงบินดีๆดิ นี่เป็นไง ก็ถ้าเป็นการบินอยู่อะไอ R1 ก็จะเป็นเบี่ยงซ้ายนะส่วน R2 ก็เบี่ยงขวานะ ตัว L เอ้ยตัว3สี่เหลี่ยมก็ถอยหลังนะ สามเหลี่ยมก็ไปหน้านะครับ ส่วนบินขึ้นก็กดไอตัวนี้เหมือนเดิมนะ ตัว L1 นะ พุ่งข้างหน้า เนี่ยตึกอเวนเจอร์นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ ลงจอดนะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นตอน ภาคไอ The Avenger นะครับ ก็เนี่ยไอตรงนี้ก็จะเป็นตอนถอดชุดนะ เดินถอดไปนะ ข้างในก็เก็บรายละเอียดถือว่าดีเลยแหละฮะ นะครับ ก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับ สำหรับตึก Stark Tower นะครับ ส่วนไม่ใช่ Iron Man มีแค่ตัว2ตัวนะ มันก็มีหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ นี่ถ้าตึก Stark Tower มันก็แปลงมาจากแอร์นี่แหละ นะ มันก็ขึ้นไปได้ปกตินะครับ แค่นั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะ ก็แค่นี้นะครับ